สวัสดีค่ะ อาจารย์ฟ้าโกโกโคเรียรังสิตค่ะ วันนี้อาจารย์ฟ้าก็มีประโยคแนะนำตัวง่าย ๆนะคะ เพื่อที่ว่าเวลาเราไปเกาหลีเนี่ยจะได้แนะนำตัวกับนายจ้างแล้วก็เพื่อนร่วมงานของเราถูกค่ะ ประโยคก็มีดังนี้เลยค่ะ อันนี้ค่ะ 안녕하세요 저는 จุดๆๆ입니다 ตรงจุดๆๆเนี่ยให้ทุกคนใส่ชื่อของตัวเองลงไปเลยค่ะ เดี๋ยวอาจารย์ฟ้าจะลองพูดของอาจารย์ฟ้าให้ฟังนะคะ ก็จะเป็น안녕하세요 저는พัชรพร입니다 ก็จะแปลว่า สวัสดี ฉันชื่อพัชรพรค่ะ ถ้าเราอยากจะพูดว่า ยินดีที่ได้รู้จัก ก็พูดว่า만나서 반갑습니다 หรือว่าถ้าเราอยากจะบอกอีกว่า ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ ก็พูดได้ว่า잘 부탁드립니다 ค่ะ เป็นยังไงบ้าง ไม่ยากเลยใช่ไหม มีแค่4ประโยค เราก็แนะนำตัวกับนายจ้างแล้วก็เพื่อนๆได้แล้วค่ะ ยังไงก็ลองฝึกดูนะคะ เผื่อว่าเราจะได้เป็นคนที่ได้ไปเกาหลีบ้างค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนแค่นี้นะคะ คลิปหน้าจะเป็นสาระเกี่ยวกับอะไรก็ติดตามกันด้วยนะคะ อันยอง